ถ่ายลงยูทูบแล้ว
<laughs> ทีมอะไรก็ทีมอะไร
เมืองทองราชสีมาครับ เมืองทองได้สองครับ
ไหนเมืองทอง
เมืองทองไอ้อ้วนๆนะครับ
ไปเก็บบอลเลยนะ
ครับ
เนี่ยนี่เมืองทองเนี่ย
ครับ โคราชได้หนึ่งครับ
นุ่นนครราชสีมา
ไหนนครราชสีมา FC อยู่ตรงนู้น
ค่ะ
เอานี่ใครนำอยู่ครับ
เมืองทองครับ
อืมนำเท่าไหร่นะ
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่งเนี่ยใครยิงครับ
ไอดีโอครับ
ลีโอยิงให้ใครครับ
ยิงเมื่อสองเลย
อ๋อ ยิงให้เมืองทองสองลูกเลยเหรอ
อืม
อ่ะไม่ใช่ อะไรนำราชสีมานำ
เมืองทองครับ
เมืองทองนำอันนี้ใคร เอาพากสิ เอาแล้ว
มาแล้วครับพี่ฟอร์ดจับได้ส่งให้พี่คิวครับ ติดติดกองหลังของราชสีมาราชสีมาส่งไป ติดประตูโพคอนทองอะไรนั่นแหละครับ เอ้ยเมืองทอง พี่นิวจับได้เตะไปติดพี่เมีย ติดประตูกองประตู
โอ้ มันเหนียวอ่ะ อ้าว
จับได้ครับ ยาเด
ไอ้จ่อยมาแล้วไอ้จ่อย
พี่คิวไล่ไป ไปเตะมาติดพี่บัก
แฮนแฮนแฮน
แฮนครับแฮน
เอาโกซีลูกนี่
พี่ นิวเตะไกลปังติดพี่หมาครับ
โอ้ มีคนอยากเขากล้อง
ใครอะ
ไอ้เหี้ยเลี้ย
แล้ว
มีคนอยากเขากล้อง
วิเมท อะไรวะ
อะไร
วิเมทรีวิวหยอกทาแล้วปาก
ปากมิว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 
อ้าวพักสิ่งพักชมสิ่งที่น่าสนใจหน่อยครับอ่ามีอะไรนะ บอกสอน
ฮะนี่แหละค่ะเลดี้อะไรวะอ่านว่าอะไรวะเลดี้เออเอออร่อยอร่อย
เลดดี้ อร่อยไหม
อร่อย และองุ่นกูอยากแดก
ผัดหน่อไม้ไก่กินแล้วเป็นไก่ ตัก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 แล้วก็
ทุกที่ชอบ
น้ำแนะนำจากบ้านพี่โอ
ใครถึงดาวใคร
ดาราพี่โอค่ะ
อะไรพี่โอ
นี่จากร้านสหกรณ์อะไรกันนะเนี่ยของกินหน่อยสิ
อืม
โหอันนี้คือธรรมชาติ
ครูรอไทยอ่ะครูครู
อืม
นี่คือธรรมชาติ
ไม่ได้
ปามเตะมา พี่เมียครับ
ได้เลยได้เลยมากินไม่อ้อมไอ้ยี่อ้อมพ่อไม่สัก
พี่เมียหักได้ อ้อม ติดอีโอ อีโอไล่ไปไล่ไปไล่ไปเออ
เอา ไป
เข้ามาครับไม่เข้าครับไม่
แพ้เปรี้ยวอ่ะ
อย่าพูดคำหยาบมันไม่ดี
เข้า
เราต้องพูดน่ารักน่ารัก อืม
วันนี้
อืม
กันนะคะทุกคนอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ยังเหลืออีกนิดนึงเก็บไปกิน
อ้าว
ตัวเล็กมากเลยครู
ไปแล้วครับไปแล้วสวัสดีครับ
จบกันเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ โดย เอ้า บอกสอนมาลาท่านผู้ชมสิ
เฮ้ยอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด
อย่าลืม
subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะบ๊ายบายช่องคุณนัทแมวพลอย
อ้าวบ๊ายบายหน่อย
อะไร
ธันวาหน่อย
อะไรครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย